มาแล้วเจอกันกับแก๊งไดโนเสาร์จิ๋วจอมป่วนนี่มา
กับปิกาจูแก๊งเหมือนกัน
นี่มาป่วนนอกสถานที่นะเนี่ย
มีหลายตัวเลย
ดูดิดูดินู่นนู่นมีการขึ้นไปข้างบนต้นไม้ด้วยป่วนจริงๆนี่ โอ้โหมี ออกไข่แล้วแล้วฟักเป็นตัวครึ่งหนึ่งแล้วแล้วนี่อะไรนะ มันจะฟัก
ไข่ จะฟักแล้ว
ไข่ จะฟักแล้วเหรอ
สีแดงสีเหลือง
โอ้เหรอ
แล้วนี่ก็จะเป็นเหมือนที่บิน
โอ้นะ
ไดโนเสาร์บิน
โอ้ยอันนี้อย่าบอกว่าไดโนเสาร์จิ๋วจอมป่วนไม่ให้ปิกาจูออกมานะ โอ้โหโดนแบบบังไว้เลยเหรอไม่ให้ออกใช่ไหม
นี่กัด ใช่ ใช่แล้วก็มีกัดกันด้วย
มีกัดกันด้วยโอ้โห
มัน
โหมีการกัดกันด้วยดูดูดู โอ้โหนี่ จอมเกเรนี่นะ โอ้โหแก๊งไดโนเสาร์จิ๋วพวกนี้ ไหนดูดิ
อยู่ในไม้
อยู่ในใบไม้เหรอ
ทะแดน
จะคิด แท
ทะแดน
น
นี่เป็นลูกกัน
ลูกกัน
ใช่นี่คอ
ไหนดูสิ
นี่ แล้วก็กับแม่
พ่อกับแม่
มีหลายตัวเลย
โอ้โหเราดูลูกที่ฟักมาใกล้ๆดีกว่าโอ้โหนี่มันสวน ต้นอะไรเนี่ย
ต้น
แก้วมังกรนี่นามมาก่อกวนถึงต้นแก้วมังกรเลยเหรอไดโนเสาร์จิ๋วโอ้โห ไดโนเสาร์จิ๋วจอมป่วน เฮ้ยอยากออกใช่ไหมแต่ออกไม่ได้โอ้โหเอาหางโอ้โห จอมป่วนจริงๆเลย ไหนไดโนเสาร์ไข่มันฟักหรือยังฟักเป็นตัวหรือยังข้างล่างอะ
นี่จะฟัก
อุ้ยเราไปดู ไข่ไดโนเสาร์เราดีกว่าฟักเป็นตัวหรือยังเฮ้ย
ฟักแล้ว
ออกมาแล้วโอ้โหเป็นไดโนเสาร์ทีเล็กตัวสีเหลืองกับตัวสีแดงเลย โอ้โหแก๊งจอมป่วนมีการ ออกไข่แล้วก็ฟักตัวด้วย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
<laughs> อ้าว
ฟักอีกตัว
ฟักอีกตัวเป็นโอ้ไดโนเสาร์มีปีกเลย ไอ้นี่คู่นี้ก็กัดกันอยู่เนี่ยเขาโอ้ยพอได้แล้วโอ้แก๊งไดโนเสาร์จิ๋วจอมป่วนเราลากันไปก่อนนะนี่เราป่วนทั้งปิกาจูแล้วก็โอ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นี่ คลอด ฟักออกจากไข่ด้วย อุ้ยเราลากันไปก่อนนะ อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย